รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ เครื่องปรุงรสไอเชฟ เอ เจ Set Top Box คมชัด บาดใจคุณ พระเอกตัวจริง
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับรายการของเราสุขสุดสุด ประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้วันพฤหัสบดีแล้วค่ะ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะที่เราจะทำงานกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันหรือเปล่าคะคุณผู้ชมคะสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกทำให้ชีวิตของเราดูมีสีสันชีวิตของเราง่ายขึ้น นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือค่ะ ปัจจุบันนี้ไม่พูดถึงโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เราจะพูดถึงสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ สมาร์ทโฟนเป็นเครื่องมือที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนทั่วโลกนะคะ ไม่เพียงแต่ใช้โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนี้ใครมีสมาร์ทโฟนนี่สามารถส่งเป็นไฟล์เป็นเอกสารได้เลยนะคะ สามารถแก้คำผิดอะไรต่อมีอะไรได้อย่างมากมาย เรียกว่าสื่อสารกันได้อย่างถูกต้องที่สุด แล้วก็ครบถ้วนข้อมูลที่สุดค่ะพอเราพูดถึงสมาร์ทโฟนนะคะ เดี๋ยวนี้ใครมีสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องนี่เรียกว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถทำงานได้นะคะ เพราะว่าคุณสามารถส่งข้อมูลจากที่ใดก็ได้ ซึ่งมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปยังอีกสถานที่หนึ่งเรียกว่าทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ส่งได้ทั้งไฟล์นะคะ สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งไปได้ในเวลาอันรวดเร็วตามที่ใจคุณต้องการค่ะ และเดี๋ยวนี้นะคะเราก็สามารถที่จะพกสมาร์ทโฟนแทนกล้องถ่ายรูปได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าโปรแกรมของสมาร์ทโฟนนะคะมีโหมดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้เราถ่ายภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ มีการโฟกัสที่ตำแหน่งของภาพ มีการปรับแสงทำให้ภาพที่เราถ่ายออกมาเนี่ยเป็นภาพที่ประทับใจได้ภาพหนึ่งเลยทีเดียวล่ะค่ะ ตรงนี้นี่เองค่ะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ถ้าหากว่าเราอัปเดตมากเราก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมสมัยใหม่ เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้มากเลยทีเดียวนะคะ แต่ในช่วงต่อไปค่ะเรียกว่าอัปเดตกันทุกสัปดาห์นะคะ น้องแอมคัดสรรสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะ เราติดตามน้องแอมไปเลยดีไหมคะ ในช่วงของขับไปเที่ยวไปกับ Isuzu ค่ะ
ช่วงขับไปเที่ยวไปกับ อีซูซุ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมแอมพีรวัตรกุลนันท์วัฒน์นะครับในช่วงขับไปเที่ยวไปกับ อีซูซุ ครับผมวันนี้นะครับแอมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมผมพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดนครเนื่องเขตครับซึ่งตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดเก่าแก่โบราณนะครับใครจะผ่านเข้าฉะเชิงเทราจะต้องพบกับตลาดแห่งนี้เอาเป็นว่าตามแอมมาเลยครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ในบริเวณตลาดนครเนื่องเขตแห่งนี้เนี่ยนะครับผมจะมีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างคุณผู้ชมตามมาครับ และที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยนะครับยังมีเขาเรียกว่าคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ย่อมๆนะครับมีชื่อว่าห้องเก่าเล่าความนั่นเองนะครับเขาจะบอกความเป็นมาของตลาดแห่งนี้เอาเป็นว่าคุณผู้ชมตามไปดูกันดีกว่าครับว่าตลาดแห่งนี้สมัยก่อนคลึกคลื้นขนาดไหนพี่พงษ์พันธ์เนี่ยนะครับเป็นคนดูแลนะครับตลาดแห่งนี้นั่นเองนะครับและพี่พงษ์พันธ์จะคอยมาบอกเรื่องราวในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ ตลาดนครเนื่องเขตแห่งนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตลาดที่มีขนาดแบบไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่ากว้างครับผมที่สำคัญสะอาดสะอ้านนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับอัธยาศัยน่ารักเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมต้องมาในช่วงเช้าๆนะครับจนถึงเที่ยงเนี่ยตลาดวายแล้วนะครับรับรองว่ามาที่นี่สามารถนั่งเรือท่องเที่ยวนะฮะไม่เสียค่าบริการนะครับผมฟรีเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับการที่แอมได้พามาท่องเที่ยวที่ตลาดนครเนื่องเขตแห่งนี้นะครับทำให้คุณผู้ชมหลายท่านนะครับได้รู้จักตลาดใหม่แห่งนี้ซึ่งเป็นตลาดโบราณอายุกว่าร้อยปีแล้วนะครับและสำหรับวันนี้นะฮะแอมหมดเวลาลงแล้วครับครั้งหน้าแอมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
อีซูซุ มิว เอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
ค่ะสำหรับช่วงของขับไปเที่ยวไปกับ Isuzu นี่นะคะถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบครบรถเลยนะคะน้องแอมพยายามคัดสรรสถานที่ต่างๆค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังไม่ได้ไปในโอกาสอันใกล้นี้ก็ถือว่าเก็บไว้เป็นไอเดียค่ะสำหรับการท่องเที่ยวครั้งต่อไปนะคะ กลับมาพูดกันถึงสมาร์ทโฟนกันต่อนะคะจริงๆแล้วแอปพลิเคชันมีอยู่มากมายค่ะคุณผู้ชมคะมีแอปสำคัญสำคัญนะคะที่เราขอโฟกัสว่าจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็อยากจะแนะนำมากๆค่ะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันดังต่อไปนี้ค่ะ แอปพลิเคชันแรกก็คือ Grab Taxi ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ได้ในทุกที่ทุกเวลานะคะ และความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้ก็คือมันจะคำนวณระยะเวลาอย่างแน่ชัด ว่าเราต้องรอกี่นาทีจึงจะมีแท็กซี่มาให้บริการนะคะ และพร้อมกันนี้ก็ยังคำนวณค่าโดยสารอย่างคร่าวๆให้เราได้ทราบด้วย แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ต้องขับรถไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง และไม่ค่อยชำนาญเส้นทางเท่าไหร่นะคะ การโหลดแอปพลิเคชันนำทางหรือว่า จี พี เอส ดีๆสักตัวหนึ่งมาติดเครื่องไว้ก็คงสบายใจไม่เบาค่ะ เพราะแอปพลิเคชันนี้นอกจากจะทำให้คุณถึงที่หมายอย่างถูกต้อง และยังคำนวณระยะเวลาในการเดินทางของคุณให้เสร็จสรรพด้วยนะคะทำให้คุณประหยัดเวลาในการเดินทาง เช่น Google Map Garmin หรือ ไอ จี โอ ค่ะ และที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันนะคะ ก็คือเรื่องของการจำที่จอดรถนั่นเองค่ะ บางครั้งเราวนอยู่หลายรอบกว่าจะเจอที่จอด ถ้าหากเรามี B Parking Application ที่จะเก็บข้อมูลที่จอดรถ แจ้งเตือนเวลาให้เราเสร็จสรรพว่าเราจอดรถไว้นานกี่ชั่วโมงแล้ว ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆค่ะ คุณผู้ชมต้องไปดาวน์โหลดมาใช้นะคะ ถ้าหากว่าคุณใช้ได้อย่างมีประโยชน์สูงที่สุดแล้วนะคะ คุณจะพบว่าคุณสามารถประหยัดเวลาได้ค่ะ คุณสามารถเหลือเวลาไปทำงานชิ้นอื่น หรือว่าเหลือเวลาไปพักผ่อนได้ด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับในช่วงต่อไปนะคะ เรามีความรู้ดีๆจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมมาแนะนำค่ะ วันนี้คุณโน้ตนำเรื่องอะไรมาเสนอคุณผู้ชมนะ และจะใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ดีมากน้อยแค่ไหน ไปติดตามชมด้วยกันค่ะ
ช่วง Green Heart Green Tips คุณผู้ชมทราบกันไหมคะว่าการบริโภคเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อวัวนั้นทำให้โลกร้อนได้เหมือนกันค่ะ มีผลการวิจัยที่ชัดเจนนะคะขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติค่ะ พบว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ถือว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติอย่างมากมายมหาศาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายป่าไม้นะคะหน้าดิน และการปลูกพืชเพื่อทำทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ การผลิตปศุสัตว์ต่างๆ ไม่คุ้มค่ากับธรรมชาติที่ถูกทำลายไปค่ะ เพราะว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของป่าอเมซอนที่ต้องถูกโค่นลงนั้น ก็มาจากสาเหตุนี้เป็นหลักค่ะ และมูลสัตว์จำนวนมากนะคะ เป็นแหล่งที่มาของก๊าซมีเทนค่ะ ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้มากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรารู้จักกันถึง ยี่สิบเอ็ด เท่าเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังพบว่าการผายลมหรือแม้กระทั่งการเรอออกมาของวัวเนี่ยก็ยังปล่อยก๊าซมีเทนสู่โลกของเราด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะกว่าที่เราจะได้เนื้อวัวมานะคะก๊าซมีเทนถูกปล่อยออกมาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ทั้งจากวัวในฟาร์มจากโรงงานแล่เนื้อรวมถึงการขนส่งอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ การรับประทานแบบคนยุคปัจจุบันนะคะ มักจะชอบรับประทานอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์หรือแม้แต่สเต็กค่ะ ซึ่งอาหารเหล่านี้ทำให้อ้วนง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเราควรจะลดการบริโภคอาหารประเภทนี้ค่ะ อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นที่รับประทานมังสวิรัตินะคะ แต่ว่ารับประทานเนื้อให้น้อยลง หันมารับประทานผักใบเขียวผลไม้ต่างๆ ตามฤดูกาลกันให้มากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรอองค์กรใดมาแก้ไขปัญหานี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเอง แล้วก็ครอบครัวของเราที่เป็นสังคมเล็กๆค่ะ วิธีหนึ่งที่จะช่วยลดหรือว่าบรรเทาภาวะโลกร้อนที่ทุกคนสามารถร่วมกันได้ นั่นก็คือส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ งดและก็ลดการทำลายป่าไม้โดยทางอ้อมนะคะ หันมาบริโภคอาหารที่ไร้เนื้อสัตว์อย่างอาหารมื้อนี้ที่เรากำลังปรุงอยู่ค่ะกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ สนับสนุนคนไทยดวงใจสีเขียวทุกคนเลยค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ร่วมกันแชร์ Green Tips ดีๆ ค่ะ ในแฟนเพจของ Green Heart Green Tips นะคะ แล้วก็เจ้าของ Green Tips ประจำสัปดาห์ค่ะ จะได้รับของรางวัลชิ้นนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็นอกจากที่จะได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ร่วมแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์กันแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการช่วยสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สู่สังคมและสิ่งแวดล้อมของเราด้วยค่ะ สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
สนับสนุนโดย ถั่วมันลีหม่งตราเจดีคู่ ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์
คุณผู้ชมคะความก้าวล้ำนำหน้าของเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนนี้มีให้ติดตามได้ทุกวันเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราต้องใช้ประโยชน์สมาร์ทโฟนให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าหากว่าเราติดตามรุ่นใหม่ๆของสมาร์ทโฟนทุกๆวันรู้สึกว่าเราอยากจะซื้อรุ่นใหม่ๆเพื่อตามเทรนด์ทุกๆวันนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองมิหนำซ้ำนะคะ ยังสูญเสียเงินเปล่าๆกับค่าบริการต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ และท้ายสุดของรายการของเรานะคะเป็นประจำค่ะสำหรับการแนะนำอาชีพนะคะ วันนี้น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันค่ะ อาชีพที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ สามารถประกอบอาชีพนี้เป็นกิจการเล็กๆในไทยก็ได้ หรือว่าคุณจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราแนะนำอาชีพอะไรใน ร้อยแปด อาชีพโดยปตท.ค่ะ
ช่วงร้อยแปดอาชีพโดยปตท.
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับร้อยแปดอาชีพโดยปตทวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกแล้วล่ะค่ะและเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับใครหลายๆคนนะคะวันนี้นะคะเก็บพาคุณผู้ชมมาที่สยาม Holistic International Massage and Bodywork ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ทั้งกับผู้บริหารแล้วก็อาจารย์ของสถาบันค่ะสวัสดีค่ะคุณยุ้ยค่ะค่ะสวัสดีค่ะครูโอค่ะค่ะก่อนอื่นต้องให้คุณยุ้ยแนะนำสถาบันนี้ให้เราได้รู้จักก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็คือสถาบันสยามโฮลิสติกอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะเป็นของเราเนี่ยเป็นศูนย์ที่อยู่ในเครือข่ายสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขและกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
คือเหตุผลที่เราเปิดเนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่าอาชีพของ
ค่ะ
therapist เนี่ยเป็นอาชีพเนี่ย
เราเรียกว่า therapist
ใช่ค่ะ therapist เนี่ยเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าอะไรคนแทบทั้งโลกเนี่ยต้องการอืมต้องการแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทรัพยากรบุคคลทางด้านเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนแล้วก็ส่วนมากนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยจะเรียนเพื่อไปต่างประเทศ
therapist ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ อืม
เพื่อไปทำงานต่างประเทศหรือว่าทำงานในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งการเปิดร้านทั้งในและต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราถึงก่อตั้งโรงเรียนนี้เพื่อมา
อืม ค่ะ
support
ฟังดูแล้วเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นเนี่ยโรงเรียนสามารถที่จะการันตีให้เราได้รับประกาศนียบัตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นประกาศนียบัตรจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
อืม อืมแต่ละคอร์สเนี่ยต้องใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะเป็น
ประมาณสามวันถึงสิบวันนะคะไม่เกินไม่เกิน
อืม ค่ะคุณครูโอพูดคร่าวๆถึงการเรียนที่นี่ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็อย่างวันแรกนะคะนักเรียนก็จะเรียนภาคทฤษฎีก่อนค่ะแล้วก็พร้อมปฏิบัติไปด้วยนะคะวันที่สองก็จะได้ลงกับลูกค้าจริงหรือนักเรียนนี่หรือเป็นเพื่อนกันนะคะก็จะได้ลงคนจริงๆวันที่สามก็จะมีการทดสอบนะคะว่านักเรียนสามารถปฏิบัติตามที่ครูสอนได้ไหมแล้วก็จะมีผลการสอบของนักเรียนนะคะแล้วก็จะมีคะแนนมาตรฐานด้วยนะคะถ้านักเรียนสอบได้คะแนนตามที่ครูตั้งไว้อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะส่งใบประเมินตรงนี้เข้ากระทรวงค่ะเพื่อขอใบประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาให้
อ๋อ ค่ะเมื่อกี้เดินมาเดินมาข้างล่างเห็นแต่สุภาพสตรีสุภาพบุรุษมีมาเรียนไหมคะ
อ่ะครูโอมีไหม
มีค่ะ
<laughs>
ค่ะ
มีมีนักเรียนผู้ชายด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต่างประเทศก็ยอมรับผู้ชายในการทำทรีทเมนต์พวกสปาค่ะเยอะขึ้น
นะคะ อืม ค่ะ อืม นี่แหละค่ะเรื่องราวคร่าวๆนะคะซึ่งสถาบันแห่งนี้จะได้ให้ความรู้กับคนที่สนใจนะคะและนี่คือหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งร้อยแปดอาชีพโดยปตทตั้งใจที่จะแนะนำค่ะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
ค่ะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะไปสมัครเรียนนะคะถ้าหากว่าจดไม่ทันก็ค่อยสอบถามกันเข้ามานะคะหวังว่าจะเป็นความรู้ดีๆแล้วก็จะเป็นอาชีพที่คุณผู้ชมสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคุณและก็ครอบครัวค่ะและสำหรับในช่วงต่อไปนะคะฝากไว้ให้สมบูรณ์ที่สุดสำหรับวันนี้ค่ะยังมีความรู้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องมาแนะนำกันค่ะ
ปัจจุบันมีครีมบำรุงผิวหลากหลายยี่ห้อหลากหลายสรรพคุณ คุณผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าคะ ว่าผิวหน้าแบบไหนควรเลือกใช้ครีมชนิดใด และครีมบำรุงผิวที่เราเห็นเห็นกันอยู่นั้น มีกี่ประเภท กี่แบบ กี่ชนิด วันนี้เรามีเคล็ดลับการเลือกใช้ครีมบำรุงผิวมาฝากเป็นแนวทางกันด้วยค่ะ
เราใช้ครีมเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นกระปุกใช่ไหมคะ เราเปิดใช้เนี่ยอากาศมันก็จะเข้าไป แล้วก็นิ้วเราเวลาไปสัมผัสเนื้อครีมโดยตรงเนี่ยบางทีนิ้วเราเนี่ยสกปรกอะค่ะ เราก็จะได้ประสิทธิภาพในการใช้ครีมเนี่ยก็จะน้อยลงมาก ก็เลยปรับมาเป็นแบบขวดปั๊ม เวลาใช้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครีมบำรุงผิวหรือมอยเจอไรเซอร์นั้นมีหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโลชั่น ซึ่งชนิดครีมค่อนข้างเหลว และเนื้อครีมขาวข้น ซึ่งแต่ละชนิดก็มีส่วนประกอบของสารที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจึงจำเป็นต้องพิถีพิถัน อย่าคำนึงถึงยี่ห้อหรือราคาเป็นอย่างแรกนะคะ แต่ควรดูที่ส่วนผสมในครีมเป็นสำคัญด้วย ครีมบำรุงผิวชนิดที่มีส่วนประกอบของมอยเจอไรเซอร์ชนิดเข้มข้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีผิวแห้ง แต่ยังมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน นั่นก็คือการใส่ส่วนผสมของทองคำลงไปในครีมบำรุงผิวนั่นเองค่ะ
ซึ่งแร่ทองคำบริสุทธิ์นะคะ จะช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระ ช่วยลดรอยดำริ้วรอย ช่วยทำให้หน้าตึงกระชับขึ้นค่ะ ส่วนส่วนส่วนประกอบอันที่สองก็คือคอลลาเจนค่ะ ที่สกัดเข้มข้นเลยนะคะ คอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยเติมร่องลึกให้กับผิวค่ะ ช่วยทำให้ริ้วรอยเนี่ยจางลงค่ะ แล้วก็มีสารเอ่ออัลฟาอาร์บูติน สารกลูตาไทโอนนะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใส เรียบเนียนสม่ำเสมอกันค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยก็จะเป็น สารสกัดจากดอกคาโมไมล์ค่ะ ที่จะช่วยลดการอักเสบของสิวค่ะ สิวผด สิวอักเสบ สิวอุดตันนะคะ ก็จะช่วยลดได้ค่ะ
การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชนิดที่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบนั้น ควรพิถีพิถันมากเป็นพิเศษ เพราะใบหน้าของเราไวต่อการเกิดสิวมาก ควรเลือกใช้ครีมบำรุงผิวที่มีส่วนประกอบของน้ำมันคาร์เนชั่น ซึ่งเป็นน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัว บริสุทธิ์ ไม่ทำให้เกิดสิว และไม่ใส่สารกันบูด นอกจากนี้สิ่งที่ควรคำนึงถึง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่คุณเลือกใช้นั้น จำเป็นจะต้องผ่านการตรวจสอบทางการแพทย์มาแล้ว ว่าจะไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ และระคายเคืองต่อผิว และไม่มีส่วนประกอบของสารที่จะก่อให้เกิดสิวด้วย และสุดท้ายอย่าลืมทดสอบอาการแพ้ โดยการทาครีมบริเวณข้อพับของแขน เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะใช้ครีมที่ซื้อมาด้วยนะคะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากเรื่องราวที่เราคุยกันมาเกือบทั้งรายการค่ะ เรื่องของสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ คุณมีสมาร์ทโฟนคู่ใจอยู่หนึ่งเครื่องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ และถ้าหากว่าคุณไม่ต้องการมันแล้วค่ะ การกำจัดสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมต้องกำจัดให้ถูกวิธีนะคะ ลองศึกษาดูค่ะ วิธีที่ถูกต้องคืออะไร แต่ถ้าหากว่าคุณกำจัดไม่ถูกวิธีนะคะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์จะทำลายทรัพยากรดินน้ำแล้วก็สิ่งมีชีวิตในน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องระวังค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำ Blue Elephant Cooking School and Restaurant Bangkok ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ